พูนช่องหาไปซัง ฮะ ช่อง ช่องหากระพัด โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วกันมันนี่ บริชื่อชับ อืมอ่ะสบายดีก่อนไว้สบายดีป้าลุงก่อนไว้ โดย กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ตอนแรงๆแวะมาหาน้องไอเดียคือเก่า โอ้ท่านั้นก็สบายดีเด้อสร้างเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่วยข้าวฮ้อนๆนั่นได้ยังได้กินแรงเนาะ
บ่ทันมี
ยังบ่ทันมีซ้ำ แล้วการบาดนี้พี่น้องเอ้ย น้องไอเดีย บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้องไอเดียบ่ไปหาเฮ็ดมาแกงชูสร้างกิน <laughs> บ่ท่านได้ออกบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไปลงไปหาอีหล่าก่อน โอ้ยเรียบร้อยแล้วบ่ไอ้ อื
พักแล้ว
ม เล็งเป็นเล็ง เล็กคำว่าคันเล็งรถกระจำเลยแมันบ่เอ้าสบายดีเอ้ย มีหยังกันนั่น
จักสิเอิ้นว่ามันหยังเป็ด
ดีจะเจ้าบ่ตอบครับเจ้าว่ามีหยังแถวสิ เคยมีมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็ดเอาไปเฮ็ดหยังกันน่ะ
แม่นเอามาสู่สร้างนี่แล้ว
ฮะ
มาสู่สร้างสร้างประเทศเทือนให้
โอ้สร้างให้เรือนพุทธบ่แม่นสร้างนี้
โอ้บ่เป็นช่างนั่นโอ้ช่างนี่เอามาต้ม
โดย
บาชื่อบ่น่ะ
โดย
ตัวเท่าไหร่อันนั้น
หกสิบพัน
หกสิบพัน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาใส่บ่เตียง <laughs> หันกล้องมาพี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมตัดภาพมาทางนี้ได้เฮาบัดนี้ห้อยเกลือ
ย่านอยู่ย่านอยู่โฮ้ยโฮ้ยเกิน
ยันได้ห้อยอยู่
โดย
เฮ็ดได้กินกับไปช้างมื้อนี้บ่เตียงบ่ได้มาซ้ำ
มื้อนี้ กันกินกินเผอ
โอ้กินเพอ
กินเผอตัง
มันแล้วอยู่บ่กินเพอซะ
ก็บ่อยากปานใดแหละ
บ่อยากปานใดเด้เนาะ
ถ้าบ่มีแนวกินก็ซื้อมากิน
โอ้เอาไผบ่ได้มาบ่ซะมื้อนี้ทั้งสาวบอกสาวบุญบ่ได้มา
มาสบุญสบุญก็มาอยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อเผอมา
โอ
ไว้สู่กิน
้
เลยบ่ได้กิน
อ่าๆๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะมาซะเดี๋ยวผมไผฮ้อนๆบ่เตียงซื้อ เปลี่ยนอาหารหน่อยหนึงมื้อนี้ ซื้อปลาพี่น้องเอ้ย อืมปลากับ โอ้เสียดายแต่บ่มี มีอยู่บ่หม้อหุงนี่ล่ะเพื่อนเจ้า
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เออตำหุ่งปิ้งปลานี่เลยพี่น้องเอ้ย
แล้วปลาปลานี่ส่ำเนาะ
โอ้ยปลาน้ำคลองนี่นี่นะ
โอ้
อ่าน่าก็ขึ้นใหม่ๆพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นน่าก็เทลงตลาดบ่เตียงก็ซื้อมาเลย อ่ะใช้อัน
โดยอ่าขอบใจ
บ่เก้าไปใช่แหละ
คือสิแม่นเพิ่นได้กินทางหลังบ้านบ่ ไปตลาดบ่
ไปตลาดบ่โอ้ อือ
เดี๋ยวไว้ในตู้
โดยโดยโดย
ปิ้งปลาแล้วกิน
อืมแล้วปิ้งแล้วกินตำมะฮงมะฮุงกิน พี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีลูกนางทางนี้บ่จะเพือกอยู่นี่ ลูกละสบายดีลูกละ
ไปดิ
อืม แล้วกันบ่ได้กินขนมแบบนี้นะแล้วก็บ่ได้กิน ยาซะ สบายดีก่อนไว้ ทุญาไผบ่ทุญาบ่ได้กินขนม เออ
อ่าได้กินสองคนบัดนี้
เออได้สองคนสองคนนำบ่ได้กินเด้อว่าสิเบิ่งอยู่เด้อ
เอ็ด ยังสองคนบ่ได้กินบ่
อ่า
ลิงเอ๋อบ่ <laughs>
พี่น้องเอ้ย โธ่ อ่าตัวเอาอันเดี๋ยวนี่ไม้หน่อยหนึงพี่น้องครับ
โดยโดย
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
โดยไปไปเบิ่ง
อ่าพอดีอันอิหยังอะนะ ปาโตโห
อ๋อเถอะ
ไก่กินหมูหมูเลย
เขาเขาเกลือมันนั่น
อืม
ไก่กินน้ำเนาะ
โดย
โดย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยเรียบร้อย
สบายดีพ่อตู้สบายดีน้องถ้วย โอ้ยมารอบค่ำเจอกันรอบค่ำพี่น้องเอ้ย
หากันแล้วหากะวางมือ
ประมาณจักเส้นไอเอาขึ้นนี่นะบัดนี้แล้วเรียบร้อยถามมันก่อน
พอดี เบิ่งเด้อ
โดย
จัก
หกสิบห้าหกสิบหก
กัน หกหกสิบหกเซน
ปอตุ
สูงเนาะสูงเติบ <laughs>
จูงเถอะ เด็กหน่อยตกขาหักไปได้เลย
เหลือสามเมตร พอดีบ่
โอ้สามเมตร
สามเมตรเต็มเลยตารางคาน
ก็ก็โอเคอยู่นะสามเมตรโอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะน่าโอเคอยู่
อืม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  พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพื่อเขาเอาใส่นั่น อ่าเพื่อตั้งพี่บัดบัดคือมันต้องขึ้นอีกบัดนี้เนาะ
โดย
เพื่อตั้งแต่อนาคตติดกระโหลกกระโหลขึ้นอีกจักหน่อยแล้วก็ อนาคตนี่ก็ เออก็น่าน่าสิพอได้แล้วล่ะพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้แล้วก็จะ
แต่มันอยากสูงนิดหน่อยหนึงบ่เป็นหยัง เผื่อเผื่อไว้อนาคต
โดย
เนาะ เผื่อดินมันอ่าเพิ่นถมทางถมหยังมันสิได้ อ่า เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
โดยหมดละ
อ๋อ
รอถ่าเพิ่นเอาดินเข้า
โดยโดยโดย
พอดีไปปิดงานเฮือนน้องยืนนู่นล่ะ
โดยโดย
มาพอดีดินเข้าแล้ว
แม่นแม่นไปต่อเฮือนน้องยืนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ปิดจ็อบอยู่พุ่น อ่า นี่ปิดจ็อบให้ละ จ็อบจ็อบ อ่าพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย อ่ารับจวดๆแล้วบ่
<laughs> เอาแต่หน่อยหนึ่ง
อ่าหน่อยหนึง
<laughs> พอ
<laughs> เพอมันเพอมันเมาบ่ดังเนาะ
โดยโดย
อ่า
พอได้ใส่น้ำมันรถ
โดยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เพื่อนน้องยืนนี่คิดว่าจักมื้อสิแล้ว
กันแล้วเราสิไปมือ
อืม หลังคาได้ซะ
หลังคาในมือเดียวจบ
มือเดียวเลย
จบโดย
เอ็ดพี่น้องบ้านนี่ บืนบ่เตียงว่าสิขึ้นขึ้นไปเชโปนอีกเลย
ขึ้น
แต่แต่ว่าขึ้นมือเดียวนึงดอก
ขึ้นขึ้นขึ้นก็บ่เป็นหยัง
อืมเจ้าเฮ็ดท่าไปเด้อเด้อซะเด้อ
มือใหม่อยู่ โดยโดย
อ่าโดย
สิก่อท่ามุงหลังคาแล้วสิก่อท่าเลย
โดยโดย เอ่อ
แต่ว่าวงกบมีแล้ว
มงกบยังอยู่แล้วมงกบ
ยังเนาะโอ้ก่อเอววงกบท่าเทคาน
อืม ก่อก่อนก็ได้
โดยโดย
พอดีแล้วเราลงมาแล้วก็ก่อเพื่อสิเทคานอีก
โดยโดยเทคานไว้
มันมันก็หึงเติบอยู่ดอก
โดย
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอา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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อวงกบไปให้เราพอดีแหละถ้าอ้ายลงไปก็อ้ายไล่เบิ่งเลยเด้อ
โดย
ว่ามันต้องใช้ใช้จักวง
โดย
นะเอ่อเอาวงปงเยี่ยมเนี่ยวงอันนี้เนี่ย
โดย
อ่า
ก่อห้องนอนห้องหนึ่งแล้ว
โดยห้องหนึงก็ได้
ว่าสิก่อสองของห้องมันน่าจะแคบ
โดยโดย
ก่อเอาห้องหนึ่งแล้วพอแล้วเอาก่อเอาเป็ดเทือนอัน
แม่นแม่น
เสาหลานะ
แม่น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 เอาแบบนั้นแหละทางนอกเฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นแหละช่วงแบบเดียวกันนั่นแหละเพราะว่า
ก่อห้องหนึ่ง โดยโดย โดย
อ่าเอาเอาให้ก็ให้แต่น้องยืนนั่นแหละ
โดย
น้องยืนเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เสดผู้สาวพ่อกับแม่เพิ่นนอนอยู่นอกหั้นก็ได้ดอก
โดยโดย โดย
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮือนมันจะแคบอยู่เดะ
แค่
เพราะว่า
ไป
อ่าบ่าวเตียงบ่ได้เป็นคนออกแบบพี่น้องเนาะเฮือนแล้วมัน
ว่าไปไปก่อสองห้องคือเรือนสาวแมวบ่บ่มีบ่นั่งเลย
เอ่อบ่ได้บ่ได้ บ่ได้เออมันมันหอม
ซะอ้ายคิดว่าบ่มีบ่นั่งแล้วเลยเลยสิก่อเอาแต่ห้องเดียวนั่นแหละ
อืม เอาแบบแบบคือเฮือนทั้งเอื้อยหล่าเอื้อยเอื้อยเอื้อยตุ๊กนี่ก็ได้เอาประมาณนั้นแหละมันจัง
โดย โดยโดย
อ่ากว้างแน่ อ่าเพราะว่ากั้นหลายก็มันก็ร้อนเดะ
ร้อนมันอับเนาะ
เออมันร้อนมันอับเนาะ
แต่เรือนสาวแมวกว้างๆนี่ยังยังอยากอับเข้าไป
แม่นแม่นแม่นเรานอนแบบโล่งๆโถงๆนั่นแหละโอเคแล้วแหละเพราะมันจะแคบอยู่เฮือนน้องยืนพี่น้องเอ้ย
โดย
<sighs> เนาะปิดจ็อบแล้วทางนี้ก็เอ้าบ่าวเก้าสบายดี
เออสบายดีบ่เตียง
มาแต่ไสน่ะ
เพิ่นหาผัก
อ่าเก็บผักมา
บ่
ว่าสิซอยจุเป็ดมานี่
ชอยจูเป็ด
โอ
โดย
ปาโถ
้ มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังนั้นเอาเป็ดเพิ่นก็สิหา
อืมพอแล้วนี่
ฆ่าเป็ด ฆ่าเป็ดอยู่สร้างอีกเออ
ยังสายจุอีดอกแท้นี่พี่น้องเอ้ยเป็ดกับจุ
จุขาโค้งก็ได้บ่เตียง
โอ้จุคาโคงเลย
โดย
บ่บ่เป็นตาย้านแท้ข่อย
อ้ายอ้ายอ้ายยังบ่รู้จักเลยว่าเพิ่นฆ่าเป็ด
สิบ่มาใกล้ได้บ้านดงบางเงียวนี่
บ่รู้จักซ้ำ
พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านก็ดอก
เป็นหยังบ่เตียง
โอ้ยกินเบิดทุกอย่างเลย
เป็นหยัง
เอาบ่เตียงไปจุบ่แฮงได้เนาะ
จุเป็ด
เออ
พี่น้องเอ้ย
บ่มีไผกล้าจุดอกบ่เตียง
เป็ดกระจุงัวกระจุโอ้ยพี่น้องเอ้ยแบ้จุมาแล้วบ่
แบ่นะ
โดย
เคยมาแล้ว
หานเด้ <laughs> สายจุบ่เตียงตั้งฉายาให้บ่ได้ผิดพี่น้องเอ้ยสายจุ
สายจูเนาะ
เออ
อีหลี อ๋อพอดีบ่เตียงเราจะบ่มีแนวกินนะซื้อปลามาให้โลนึง
อืม
พอดีแล้วก็โจ๊ะๆไว้ก่อนก็ได้เนาะไว้กินมื้ออื่นก็ได้ใช่น่ะมีเป็ดได้ก็ได้
โดยโดยไปกินมื้ออื่นเช้าบ่เตียงโดย
โดยป๊อ
อ้ายอ้ายแล้วสิกินปลา
โดยเจ้าสิกินปลาบ่
โดยบ่กินเป็ดเป็ดเพราะว่ามันเป็นน้ำมันมันหลายก็ความดันขึ้นเด้
อืมเอาความดันเนาะ
โดย
ปิ้งปลาขาวกินก็ได้ใช่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดยโดย คิดคิดง้ออยู่ว่า
เอ อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ประมาณนั้นแหละเนาะไอ้เนาะอันนี้ก็แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีแต่ว่า
โดยโดยโดย โดย
อ่าไปต่อทางเฮือนน้องยืนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันตัวนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย ประมาณสิบปลายมื้อเนาะเดี๋ยวกลับขึ้นมาพี่อีกเดี๋ยวหาดินหาดอนใช่อีกพี่น้องเอ้ยดินดอนนี่ว่าได้ไดทางเบาเก้า
โดย
อ่า เอาตั้งพุ่นได้บ่เตียงเพิ่นไปโทรหาเพิ่นแล้ว
อื
โทรหาเจ้าของดินแล้ว
มเอาอยู่ป่าพุ่น
แม่นแม่นแม่น
เอาเอาได้นี่อันได้เสียเงินเสียคำอยู่บ่ด้วยนะ
เพิ่นว่า บ่บ่ได้เสียบ่ได้เสียขอขอนำเพิ่น
โอ้ให้ฟรี โอ้ดีดีดีใช่
อันเพิ่นว่าเอาบ่อนมัน
บ่มันนูน
บ่อน แม่นบ่
อ่า
บ่อนมันบ่งามหั้นนะเพิ่นว่าแต่ว่าบ่อนเดินงามเพิ่นว่าบ่อยากให้ขุดเพิ่นว่านะ
อ๋อ เอาหมงโพนหมงหยังมันอ่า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 
แม่นแม่นแม่น สร้างแปลงให้เพิ่นเลยเพิ่นว่าซี้แหละดีเพิ่นว่าซี้แหละ
อืมโอ้ได้การได้การแต่บัดนี้
โดยโดยบ่เตียง
แล้วบัดนี้เฮาก็ มาต่อเรื่องของเฮาบัดนี้
โดยโดย
เฮาเฮาสิเอาหยังไปขนรถบ่เอารถบ่
เอาส่วนไปตักกันแล้วมาใส่นี่ได้บ่บ่เตียง
บ่หานะ ตะลิ้นตลกอีกแล้วบ่ก้าวกะ
เออเอารถไถเบาเก้านี่แหละบ่เตียงโดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ๋อ
เอารถไถเบาเก้านี่แหละเบาเก้าก็สิหาไม้หาหยังมา
อาๆๆๆ อืมๆๆ
ตีใส่เพชรเรือนรถนี่แหละโดย
ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยมื้อเล็กมื้อละน้อยเนาะ
โดยโดยโดย
เอาๆจัดไปจัดไปใช่พี่น้องเอ้ยใครอยู่โล่งไประดับหนึ่งแล้วมีหม้องเอาดินเนาะ
โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเอ้า ถ้าข้าวเต็มนี่ก็ เดี๋ยวสิมีแนวให้มาจุอีกอยู่ดอก <laughs> พี่น้องเอ้ยสายมักสายจุนะ
เออขอบใจขอบใจบ่เตียง
เลยพี่น้องเอ้ย เออเอาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเออ
โดย ได้ทำไรแล้ว
โดยโดยเอาก็ค่อยไปหั้นแหละเพราะว่ามันมันมันบ่มีแน่นอนยามนี้นะเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ายามนี้ส่วนหลายแล้วเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเรือนกันนะพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่เฮ็ดแต่ยามแล้ง
เพราะว่าแบบบ่กลับไปหาว่านนี่ก็บ่มีไผว่าอยากขายดินอยากจกดินมาขายหั้นนะบ่มี
อืม มันบ่มีก็ยังว่าโดยบ่มี เออคือ
บ่ก็เลยตัดสินใจว่าสิเอารถไถตัวเองแล้วรถไถก็พอดีแปลงแล้วนะบ่เตียง
เออๆโอ
ก็พอดีเราเอาดินนี่ก็พอดีเหมาะจังหวะ
้ ก็หวังว่ามันสิดินเต็มเรือนให้ได้เนาะ <laughs>
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยพุ่นแหล้วคันมันคันมันตายอีกเมื่อขับมารถไถบ่เตียงอยู่บ้านพุ่นแหละ ได้อยู่ให้ยืมอยู่บ่เป็นหยัง
เออโดยโดย
พี่น้องเอ้ยเมื่อขับเอารถขับมา
บ่เป็นบ่เป็นหยังดอกรถไถนี่ก็ได้บัดนี้นะ
เลยเห็นว่ามันเพมันพังอีกนะพี่น้องเอ้ยมันเคยเป็นมาเทื่อหนึ่งแล้วไดเนาะ
เออ โดย
อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ได้เป็ดมาใช้มาจุงมาจุมื้อนี้
ไปซื้อเอาบ่เตียง
อืมโตเท่าไรเพิ่นขายอยู่พี่
โตละหกสิบพัน
โอ้ตัวละร้อยกว่าบาทเนาะ
โดย
เออๆๆๆก็ธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ยเว้าแล้วเป็น อ่าจุเป็ดจุหยังไปบ่เท่าบ่เก้าโอ้
อืม
โต้ยเนาะ
บ่เตียงบ่ท่ากินบ่จุเป็ดบ่ลองเบิ่งบ่
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว บ่ได้ก็จุเบิดโค้งเบิดหยังนี่อีเหยืองนี่บ่เตียงเด้อพี่น้องเอ้ยเออ เออ
เพื่ออยู่ลบคนแล้วเนาะ
เนาะปาโตประมาณเก้าโมงสิบโมงพู้นแหละ อืมหักหักจวดอยู่ดอกเนาะบ่บ่บ่อ่าเก้าเฮ็ดจวดอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยเว้าหยอกเว้าเตียงสิแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ที่จริงก็บ่เก้าก็สิมาปิ้ง
อืม อืมคนเคยเคยหยอกกันเนาะ
ปิ้งกิน โดยโดย
โอ้ถ้าว่าลาบนี่คักบ่เก้าเอ้ยลาบนี่แซ่บอยู่
โดยโดยลาบ ได้
อืม
อันนี้บ่เก้าสิปิ้งทาปลาแดกได้บ่เตียงเอ้ย
เพราะว่า โอ้ สร้างเว้าแท้ โอ้ทาปลาแดกพร้อม
แม่น
สูตรมันจะใช้นี่
ของแซ่บของนัวแท้ๆนี่นะ
บ่ อ๋อบ่เตียงบ่กล้ากินดอกซะ
อืม
อ่าย้าน อ่ากากเกลื่อนกำเริบโอ้ยบ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าเว้าหยอกเว้าหยอกเนาะอ่า ไปอันเอาหมักโม่หมักแตงไปพากินนะพี่น้องเอ้ย อ่า ฮะโอ้ยเราเบาก็ซื้อมาเนี่ยอ่ะพอเก้าอ่ะ กินอยู่ทางนั่นแหละพี่น้อง
หลายแท้นี่
ฮะ
ขอบใจบ่เตียง
โดยไปชูช่างกิน โพดโพบงงูแตงด้วยนะก็สิบอกแล้วกะ
ซื้อมาให้ข่อยเบิดเลยบ่เนี่ยบ่เตียง
ฮะบ่แล้วเว้ากะปันกันนี่แหล้วเฮ้ย
เด้อเด้อ
เออ มันก็มีหลายเฮือนหลายชานเนาะ อืม สิกินได้เฮือนหลายชาน
เอามาคันว่ามาให้ก็โยกกระโพดกระโพดแล้วจะกินบ่เบิดละบาดนี้เนาะ
อ่า บ่เออกินรถกินรถพี่น้องเอ้ย โอ้ยล่ะเอ้ยละเบาบ่ได้ซื้ออันนั้นมาให้เจ้ามื้อนี้
เด้อ
โดยอันเอากินตัวนี้แทนเด้อมื้อนี้เด้อ อืม มานี่มานี่ นี่ละเบาละเบาอันนี้ซื้อโรตีมาให้มื้อนี้ อ่าลองชิมเบิ่งดูนี่ ละเบาอ่าบ่ได้ผ่านร้านข้าวผัดแต่ละเบาผ่านร้านโรตีเคยกินอยู่บ่ อ่าเอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู ลองเบิ่งดู
แค่บอก
หืมแซ่บแต่ว่าจะให้เจ้าลองเบิ่งหั่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บก็เดี๋ยวฮู้นำกันนี่แหละนี่ <laughs> เออ ลองเบิ่งดู
กินเลย
โรตีช็อป เป็นจังไดแซ่บบ่เอากัดคำใหญ่ๆแซ่บ
ครับ
ฮ้อนบ่
บ่บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน แซ่บบ่เออได้การแบ่งให้หมู่กินน้ำพุ่นน้องพุ่น แบ่งคนละครึ่งคนละครึ่งไว้ ปันกันกินเอออยู่นำกันได้ปะ อ่าน้องน้อยให้เบะบิคนละครึ่งก็ได้แหละ อ่านี่ข้าวต้มขนมนี่ก็ปันกันกินเด้อ อืมปันกันละ เออเอาถือเออให้อีละให้พี่พาม เออปันกันกิน อืมเบิดแล้วเอาไหมเอาอีนะ
เอ้า
เอ
เห็ดตะวันก็ต้อง
อตาหวานตาสุ่มตาหวานกินกินเอานั่นเกี้ยวเลยลูกละอย่าอย่าเกี้ยมันจะกินเกี้ยห่อมันนะออก กินฮอดจงฮอดเจี้ยโอ้ยเนาะ กระดาษห่อก็ใช่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่นะ ฮะ
แซ่บ
กับข้าวผัดอะไรแซ่บ
ข้าวผัด
ข้าวผัดแซ่บกว่าอีก บ่สายข้าวผัดดีนี่นะ ข้อยก็ยอมเจ้าแล้วซะแบบนี้นะ เอ้ยอีหล่ะเอ้ย อืมอืม
ลาดมาใส่ข้าวผัดแต่ว่าบัดใส่จุ
สายจุอันนั้นละบ่าวพอเก้านี่สายโหดนะบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสายข้าวผัดยังนิ่มนวลอยู่ อ่าจุก็ยังใครอยู่จุชุกเนาะ อืมถ้าจุแบบเลือดย่อยสะสะนี่ย่อมันเลยบ่เตียงเฮ็ดนำบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อสรุปแล้วสิกินเป็ดมะเร็ง โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าไปซะนะเดี๋ยวดะบ่าวกลับก่อนนะบัดนี้เด้อมันค่ำแล้วอันบ่เก้าอัน เอาเงินไว้ไปซื้ออันน่ะน้ำ พวกน้ำอัดหลอกอัดลมเย็นๆมาสู่ช้างกินบ่ได้มีแฮงหลังจาก
โดยโดย
กับแก้มกับจุนะบ่เอาได้เหล้าเบียร์เด้อ
โดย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 ขอบใจหลายๆบ่เตียง
อ่าเดี๋ยว ตกห้านบ่แฮงได้ อ่าเอาพวกน้ำอัดหลอกอารมณ์อะไรน้ำก้อนมา
โดยโดย
เย็นๆจะได้มีเหือมีแฮงแล้วก็พักผ่อน
โดย
บืนลุยต่อพุ่นบัดนี้
โดยโดย
อืมเอาพี่น้องเอ้ยอาจจะบ่เตียงอาจจะบ่ได้มาสองมื้อเด้อ พอจะขึ้นเหนืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็
โดย
อ่าสิ ประมาณสองมื้อนี่แหละ
อืม
อ่า
อย่ามาลูก
เดี๋ยวสิมาใหม่
เรียกหลายทางเนาะบ่เตียงเนาะแล่นลงใต้แล่นลงเหนือ
หลายทางหลายทางอืมเขาว่าแยกร่างได้ก็เพราะอยากแยกพุ่นแหละ
บ่
<laughs> เออมันแยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เรียกบ่ได้ก็พอดีแล้วบ่เตียง
โดยโดยโดย อ่าไปชนะกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อประตูเด้อโดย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 สบายดี
โดยโดยโดยสวัสดีบ่เตียง สวัสดี
อ่า รอกลับก่อนเด้อ จะไปหาหยังอ่ะ
ลูกน้ำ
หาตุกน้ำมาเลยตุกน้ำเลี้ยงชะลาอยู่ ไปสร้างก็ใช้คือสร้างคือย่อยๆแท้มื้อนี้ ไปใช้เพิ่นแหละ
ไปซื้อน้ำกิน
อ๋อโดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยไปกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสบายดี
โดยโดยไปซื้อพวกอันนั้นมาให้ให้น้องลาก็ได้ ล่าไปซื้ออันนี้มาอันนี้ พวกน้ำอารมณ์พวกโค้กเป๊ปซี่แล้วก็น้ำก้อนอะไรมากินนะซื้อมา
ซื้อน้ำแข็ง
เออ
เออ
ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็ง
เตียงถอยรถให้แน่
ฮะ รถไปบ่ได้บ่ อ้าวรถเอ้ยงามนี่พี่น้องเอ้ย บ่รถคนงามแช่มย่านดิ เนาะ บ่โอ้ยไปบ่ได้บ่บักล่ะ แม่นบ่ ฮะ
ไปหายามันหุรถ
ยกล้อข้ามรถไปยัง <laughs> อ่ะสบายดีเอ้ยงามพากันมาจะใช้อ่ะน่ะ
มาตะดำนาละ
บ่โอ้พี่น้องเอ้ยมากันมาแตะดำนะ
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยรถบ่เตียงคาพี่น้องเอ้ยเนาะตันทางเพิ่นเอ้าเดี๋ยวบ่เตียงยับให้กันเด้อแป๊บหนึงเด้อ เอ้ยสร้างทางไหนมาเฮ็ดเฮือนทางนี้
ช่างเซ
ฮะ โอ้เอาเอาหมกหมักโม่ไปสู่เพิ่นกินเด้อฮะ โอ้ย เอาไว้พาสู่สร้างกินนี่ ท่านนี่ก็กินเป็ดท่านนั่นก็กินเป็ด
เด้อขอบคุณขอบคุณเด้อบ่เตียงเด้อร่ำรวยไปมื้อหน้าเดินทางด้วยความตลอด
โอ้ยเนาะอ่าโดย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  อีหล่าเอาท่านเอาขนมให้อีหล่าท่านบ่ได้แล้วได้ฮะ เคยกินแหละพี่น้องเลย อ่ะนางอ่ะ
เริ่มแล้ว
หล่าเอ้ย
หลังเฮือน
อ่ะขนมนี่ล่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
คำมันบ่คำสิท่ากินเป็ดน้ำอยู่ดอกเป็ดสองเฮือนเลยมื้อนี้
อ่ะทุทุกันลูกทุกัน
ทุจ้าก่อนทุจ้า
ทุพอเตียงกัน ของเพิ่นนะนี่ฮะนี่นี่
เอออ่ะบ่ทูบ่ให้ดอกจ้ะ
ของเพิ่น อ่ะทุทุบัดนี้เพิ่นมาให้นะ
ถูไว้ ถูไว้ แล้วกันวันนี้พี่น้องเอ้ยอึ้งอยู่ถูก่อน
ทุทำไมลูกทุจ้า
ทุจ้า ทุจ้า
อ้า
น่าโอ้ยอาบ่เป็นหยังไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะ
เอาได้ไหมทุแล้วบัดนี้ โดย
ค่ำเลยโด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 ย กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเอ้ยเด้อโดย โอ้ย ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปดีแล้วบัดนี้ค่ำแล้วไปหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มารอบค่ำโดย เอามื้อหน้าเจอกันไหมพี่น้องเอ้ยไปกันเด้อนะ เสียบอยู่บ่ แน่นดียกโป้ดู บ๊ายบายกันลูกละ
บาย
เออ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อว่าเตียงที่ซื้อขนมมาให้น้องไอเดีย
นี่เว้าซะนี่เอาไหมเอาไหม
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้มันยืนเดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มันยืนเด้อสาธุ
เออ เอ อมันเว้าเว้ากับพ่อเผาอยากจบอยากกินนะนี่ กำลังแซ่บนะเผาเว้าเผาจบ <laughs> กำลังแซ่บ <laughs> เอ้ยแซ่บอยู่บ่ มื้อหน้าระหว่างอันนี้ก็ข้าวผัดจะสิกินอันใด
กินข้าวพัด
กินข้าวผัดอีกโอ้เอาเอาโอเคค่อยเชื่อได้ใช่ว่าเจ้า เจ้าสายข้าวผัดนะ นั่นไงเออไปกันเด้อ มื้อหน้าซื้อข้าวผัดมาฝากเด้อ
บาย
บ๊ายบาย เออ
บาย
ตัวเดินทาง กลับก่อนค่ำมืดตื่นตาแล้วบัดนี้เนาะ ก็ได้แวะมาหาทางน้องไอเดียแล้วก็เอ่อ ทางเบาเก้าพี่น้องเลย อ๋อจนมืดไปบ่เตียงขอเดินทางก่อนพี่น้องเลยต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาได้เพียงเด้อ อ่าสำหรับอ่าผู้ใดจะชานต่อเฮือนน้องไอเดียก็ยังอยู่พี่น้องไอ้งบประมาณก็ยังยังยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะผู้ใดอยากช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆก็ยินดีเด้อพี่น้องเป็นสะพานบุญให้นะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้อง